ယာနိတပူတာနိသမဂ္ဂတာနိပူမာနိဝါယာနိဝန္တလိကေသဘေဝဗူတာစုမနာဘဝန္တောအထောပိစဂါချာစုနန္ဒူပါသိဒံတဇမៃဗူတာနိသမေဒဇဘေမီတံကရုဒမာနုစီယာပချာယဒီဝါဂျလာတောကြာန္ဒီယေပရိင်္ဂဒသမဟိနေလခသပမတာ ยังกินยีวิดังอิดาวะหูลังวาสะเกสุวายังละตนะางปณีตังนาโนสมังอาทิตถากเดนะอิดามบิภูเตละตนะนางปณีตังเอเดนะสัจเจนะสวัสดิโหตูขยังเวลาค้างอัมมตังปณีตังยะทัชเชคาสะกิยมุนีสมาหิดูนาเดนะดามีนะสมาธิกินจี Idam bidam melat danang bani edena sajena suadihodu. Yang Buddha seto periwangan Yesu samadhi mananda tadi kanya mahu, samadhi na de na samu e na wicadi idam bidam melat danang bani edena sa sajena suadihodu. ये भूगला आदा सतांग पत्तथा यातारी ए दानियु खानी होंदी ते ताखिन या सुगदा ससावगा एते सुदी नानी महाभलानी इदाम बे संगी लदनंग बनिदंग हे देन सचेन सुवादि होदु ये सुबयुता मनसा दानेन निगामिनो गोतम शास्त्रनमी เตบาดีบาดามตังวิขายะลทามุฑธานิปุฏิงพูญยะมานาอิตัมมิสังกีละตะนังปะนีตังเอเตนะสัจจีนะสุวะดีโวตุยะทิตะกิโลปะทะวิสิโตสียะจะโบวีวะเดอะสังฆัมภิโยกะตุปะมางสาบุริสังวะทามิโยอะริยสัจจานิอะเวเตยปัสสติ ยถามิสังเกลัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาทีโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปันเยนะสุเดสิตานิกิญจาบิเตโหติบุสังปมาตานะเทพังอธรรมมาทิยันติอืมมีเรามี2ครึ่งอ่าเมียอะไรช่วยว่ามา ยมนอนต <c oughs> ื่มแล้วยังนอนกิ้งอยู่ค <c oughs> มันก็มันก็มารู้มันรู้ที่ลมหายใจอะค่ะที่ที่ช่วงช่วงกลางเนี่ยมันจะผิดอะไรไหมคะไม่เป็นไรย้ายย้ายความรู้สึกมารู้รู้ที่ตายที่กำลังนอนเพ <c oughs> ราะว่ามันเกิดจาก จิตมันสงบนะครับสามารถมารู้ได้มารู้ลมหายใจก็ได้มารู้ที่หน้าอกก็ได้เกิดจากสมาธิอันรนั้นย้ายย้ายฝ่ามรู้สึกมารู้รู้ที่นอนก็ก็ก็มารู้รู้ที่นอนอยู่อะแล้วก็คือคืออาจจะตอนนั้นอาจจะอาจจะไม่มีความรูร้สึกตัวนะแต่รู้ว่านอนอยู่แล้วก็มันก็มา มันก็มาเองมันมารูกค่อ้ๆลุกแล้วนะย้ายฝามนต์เศษตัวนั้นไปลู้รบนอนย้ายออกเลยเพราะว่าถ้าไปดูกองนั้นมันจะมันจะมีจุดส่นรวมมันจะไปสนใจเฉพาะตรงนั้นถ้งย้ายให้มันกระจายออกมาดูข้างนอกสมาธิตัวเนี้ยมันรวมแล้วมันจะไม่สนใจไม่รู้ลูบนอนหรอกไม่รู้อาการที่นอนแต่มันจะมารู้เฉพาะ เฉพาะที่หัวใจ<ฆ>ที่มันเต้นที่อะไรนะไปรู้ก่อนนะรู้เฉพาะจุดทีนี้ปล่อยให้รู้กระจาย<ฆ>รู้มารู้สึกตัวในรูปที่นอนนะหรือรู้อย่างอื่นก็นแล้วกันอย่าไปรู้ที่เดียวก็ไม<ฆ>นะ่เป็นไรสงสัยว่ามันจะผิดอะไรไว้ไม่เิด<อ> แต่ว่าถ้าหากว่ปล่อยมันไปนานๆานมันจะไปรวมนิ่ง uh huh. มันจิตรวมตัว uh huh. okay. ก็ก,กระจายออกมา uh huh. เพราะว่าอารนี้การสมาธิ่ะยวิปัสนารู้กระจายแต่ถ้ารู้จุดรวมนิ่งๆมันไม่ใช่อ่ะ คำถามที่สองก็คือพระอาจารย์เคยพูดว่าถ้าอยู่บ้านกับอยู่ที่อยู่ที่สำนักกับอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนกันแปลว่าใช้ได้ยมอยากให้ยมยังไม่เคยเข้าใจะ่ะคะต้ก็ก็ยมอยู่บ้านเอากลับไปอยู่บ้านที่ที่พูดว่าเหมือนก็อยู่บ้านะคือจิตใจอะ่ะมันไม่มีการทำกรรมฐาน ไม่มีอะไรพิเศษอะ่ะตอนที่เราอยู่บ้านอะเราก็ไม่ได้ปฏิบัติไม่มีพิเศษแบบนั้นนะเอามาอยู่สำนักเราก็ไม่ได้ปฏิบัติอะ่ะไม่พิเศษอะ่ะความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันคือความรู้สึกที่ไม่พิเศษเหมือนกัน<อ>ไมไ่ปฏิบัติเ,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 เพราะว่าเราจะเทียบเคียงกับคนที่มาปฏิบัติอะออกไปสำนักแล้วเราไม่ใช่คนธรรมดา เราคนพิเศษเราเป็นคนปฏิบัติแล้ว<ะ>ปฏิบัติตัวเนี้ยมันก็ต่างกันที่อยู่บ้านอยู่บ้านไม่ได้คนปฏิบัติทำอะไรก็ตามใจชอบ<ะ>แต่พอมาตรงํำนักปฏิบัตินี่เราไม่ใช่คนอยู่บ้านอะ่ะเราคนปฏิบัติะ่ะนั่นน่ะมันจะมีพิเศษแล้วมันจะมีอะไรของมัน,นต้องคอยทำน่นนี่นั่นคอยจัดแจงอยู่อัน<ะ>นั้นก็คือ คนที่ปฏิบัติตัวนมากก็เป็นอย่างนั้นแหละเ, mm hmm. เขาเรียกว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติอะมานะมันมีมานะอยู่เอมานะว่าเราเป็นผู้ปฏิบัตินะแล้วคนอื่นไม่ใช่คนปฏิบัติคนทํางานคนทําครัวไม่ใช่คนปฏิบัติเราเป็นผู้ปฏิบัติม,นะมันพิเศษอย่างนี้นะ แล้วพิเศษก็ต่อมาก็จะต้องทำไงคนปฏิบัติจะมีอะไรพิเศษกับจากคนธรรมดาตัวทั่วไปทีนี้ที่ว่าเหมือนกันคือเวลามาปฏิบัติเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษหรอกคนที่เขาทำงานเขาก็ไม่พิเศษกับกับเราหรอกคนที่ทำครัวก็ไม่ได้พิเศษเลยกับเราหรอกไม่มีเราไม่ได้พิเศษอะไรอย่างนั้นไม่ได้พิเศษไปกว่าเขาเออไม่ได้พิเศษอะไรหรอก เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละนแล้วก็ความเพียรสติสัมปชัญญะก็มีอย่างเงี้ยฝึกอย่างเงี้ยแหละอย่างที่เคยฝึกกันแหละ,ะไม่มีพิเศษไม่ต้องคอยดูคอยรู้คอยกําหนดคอยจดจ,อจ้องสัจจงองไายตอนนั้นไม่มีถ้ามีพิเศษเดี๋ยวมีผลข้างเคียงได้เป็นกอบเป็นกรรม ก็คือต้องมีความรู้สึกตัวก็ใช่เนี่ยเรามาฝึกตัวนี้ฝึกความเพียรทดที่ทำม้สัญญารวมแล้วก็ความรู้สึกตัวเนี่ยไปทางไหนอ่ะก็มารู้สึกตัวปัจจุบันตรงนี้แหละเรียกว่าปัจจุบันรู้สึกตัวนะฮะกิเลยก็เกิดที่ปัจจุบันแต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็กลับมารู้สึกตัวที่ปัจจุบันปัจจุบันรู้สึกตัว เนี่ยก็กลับไปแล้วก็กลับไปแล้วก็ับอย่างเงี้ยรู้เหมือนพึ่งแตกหลังไปทุกอารมณ์อ่ะเนี่ยอารมณ์ไหนมาเขาก็ไปแล้วก็กลับมารู้สึกตัวอย่างเงี้ยแต่เวลาฟังอยู่เนี่ยไม่ต้องมาทำฟังรู้สึกตัวนะฟังกับฟังเข้าใจไว้ก่อนมาไหมมารู้ได้ไหม ก่อนฟังก็ไม่ได้มาก่อนนั่นสิก็ท้ามาถ้าไปรู้สึกตัวมันก็จะไม่รู้เรื่องที่ฟังนี่เนี่ยมันต้องรู้ว่าไอ้ตรงนี้กําลังฟังอยู่นะเก็บข้อมูลนะไม่ได้มาถาไปด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยพอฟังไปเรื่องเรื่องความรู้สึกตัวเรื่องรูปเรื่องนาททาไปด้วยแปลงข้อมูลทําไปด้วยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไม่ต้องถาอย่างนั้นฟังเก็บข้อมูลเฉย แล้วไปเรียนรู้ของจริงกับเขาเนี่ยสัมเพียนเป็นไงสติเป็นไงธรรมชาญญยเป็นไงไปเรียนรู้สภาวะตัวจริงอก็ไม่ยากหรอกไม่ยากไม่ยาก อาอยาสะมนไพรีเป yeah, ็นเครื uh ่องอบอ่ะค่ะใช่เครื่องอบใช่แล้วก็มีลูกประคบอันนึ่งลูกประคบอยู่อออเยกปดใช่คยใช้แต่มันตู้แบบแบบสดๆไม่ได้ อันนี้มันต่างแห้งตดตดมันก็ดีแต่มันไม่มีเ,เอาอย่างนี้แหละอันนี้ก็ต้องถวายใช่ไหมถวายได้แต่ไม่รู้จะเข้าห้องเบอร์หนึ่งได้ยังไงเอาใดอเปว่าไม่รู้ต้องเอากุญแจเปิดเพราะว่าเครื่องอบมันอยู่เต,องงตาอบมันอยู่ในนั้น แล้วโยมไปเปิดครูอาจารย์จะใช่ไหมคะก็ใช้ช่วงบ่ายๆมันจะร้อนหน่อยเป็บนบ่ายนี้มีอะไรอีไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้ว,ลวอ๋อนโมทนาสาธุแล้วอันนี้ทำไงโยมทำไม่เป็นนะ <laughs>